ขียว ดรใจเพชรกล้าจนค่ะ คารวะคุรุทุกๆท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ค่ะ ออนวิภากริฟฟิธนะคะ ชื่อเล่นชื่อออน ชื่อทางธรรมกล้าในธรรมนะคะ ออนอายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ อยู่ประเทศออสเตรเลียค่ะ เป็นนักศึกษาวิชาสถาบันวิชชารามนะคะ หลักสูตรอริยปัญญาตรี หลักสูตร เจ็ด ปีนะคะ ปีนี้ปีที่สามค่ะ ค่ะ ออนก็ แหมฟังพี่น้องพูดเรื่องทรงผม ออนก็มีเรื่องทรงผมเนี่ย ออนตัดผมเอง ออนก็ตัดผมเองเหมือนกัน ทีนี้ตอนตัดผมนี่มันก็ต้องมีการทำใจนะคะ ถ้าทำใจได้แล้ว แล้วก็ตัดไปเลยค่ะ มัน มัน มันจะได้ไม่ต้องไปให้ช่าง เพราะที่นี่ช่างเขาคิดแพงนะคะ ตัดสั้น นิดนิดหน่อยหน่อยนี่ก็ห้าสิบเหรียญเนี่ยนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าโอ๊ยตัดแค่นี้เราก็ตัดได้ หลับตาตัดเลยนะคะ <laughs> คือ คือตัดให้สั้น ทีนี้ออนก็มีความพ่อบ้านนะ พ่อบ้านท่านก็เหมือนกับว่าอยากให้เราย้อมผมนะ ออน ออนไม่ออนเลิกย้อมผมแล้วตั้งแต่เลิกทำงานมา ออนก็เลิกย้อมผมมา จริงๆก็เลิก ก็เลิกมาเรื่อยๆตั้งแต่ก่อนที่จะออกจากงานแล้วล่ะ เริ่มที่จะไม่อยากย้อมผมละ พ่อบ้านเนี่ยจะซื้อยาย้อมผมมาให้เยอะมากเลยนะ เป็นยาย้อมผมแบบธรรมชาตินะคะ แต่ว่ามันก็มันยังใช้เวลาเยอะเปลืองเวลาเปลืองน้ำเปลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เห็นความยุ่งยากนะคะ เราก็เลยไม่อยากจะทำนะคะ ทีนี้ท่านท่านก็บ่นเหมือนกัน แต่ว่ามันก็บ่นอะไรไม่ได้มากนะคะ ออนคิดว่ามันเป็นวิบากดีของออน <laughs> คือท่านไม่กล้าบ่นมาก แต่ออนมีมีแย้มแย้มไปว่าจะ skinhead เหมือนกันกับพี่โสภาเหมือนกันนะคะพี่โสภา ท่านบอกว่าอย่าเลย แค่ <laughs> คือคือตอนนี้ออนก็เลยเออให้ท่านทำใจไว้ก่อน
<chuckles>
ค่ะ ก็ประมาณนั้นนะคะ ในเรื่องทรงผม แต่จะว่าไปเนาะพวกเราที่เข้ามาในเป็นแพทย์วิถีธรรมนะคะออนก็ได้ตั้งตั้งแต่ปีปีปีที่แล้วมานะคะออนมีความรู้สึกว่าเออมันมัน มันเป็นการบำเพ็ญที่เข้มข้นนะคะ ที่ได้เข้ามารู้จักกับพี่น้องเนี่ยค่ะออนอยากจะพูดถึงเรื่องของการเคารพและเคารพมิตรดีนะคะ ว่ามันทำให้ชีวิตของออนก็เปลี่ยนแปลงไปในหลายๆอย่างในทางที่ดีขึ้นนะคะ ทางที่มามักน้อย กล้าจนมาสันโดษใจพอมากขึ้นก็คือมันมีความว่างความเบาสบายจากการที่เราได้มาคบหมู่มิตรดีนี่แหละค่ะ แล้วก็ คือจากจากชีวิตแต่ก่อนที่มัน ยุ่งยากใช่ไหมคะ เพราะว่าเรามีแต่จะเอาไม่ว่าจะเอาดีจากคนโน้นคนนี้เนี่ยแหละค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรา มีความ มันมีเครื่องร้อยรัดเนาะมันเป็นทำให้ให้เราไม่ไม่ไม่อิสระนะคะมันไม่อิสระจากกิเลส กิเลสในตัวของเรานี่แหละมันก็เลยเออพอเราเริ่มมาลดละเลิกออกไปนะคะมันพอเราเนี่ยเราเห็นความเบาสบายจากการจางคลายของกิเลสมันก็ทำให้เรา มีความรู้สึกว่าเออนี่แหละคือสิ่งที่เราควรทำนะคะก็เป็นสิ่งที่เราควรได้ควรเป็นควรมีมันก็คือสิ่งที่เรามาเอาออกในสิ่งที่มันเกินความจำเป็นนะคะ อย่างพี่น้องก็พากันไปตัดผมนี่ก็คือพี่น้องก็เห็นแล้วว่ามันเกินความจำเป็นใช่ไหมคะใช่ไหนจะการดูแลอะไรอย่างนี้อีกใช่ไหมคะออนก็เห็นพี่น้องมีความเจริญขึ้นนะออนก็เห็นพี่น้องก็พัฒนาเจริญขึ้นออนก็อยากก็มีความ เอาออกเหมือนกันคิด คือเป้าหมายก็คือคิดเอาออกทีนี้เนี่ยจากปีที่แล้วนะคะออนก็ ก็ได้หลายๆอย่างนะคือเหมือนเอาออกแต่ว่าเหมือนมันได้นะคือออนก็ได้ออกจากงาน <laughs> หนึ่งแล้วออนก็ได้ออกจากงานเออไม่ต้องได้ทำงานแรกเอ่อ อะไรนะ ลาเพนลาพังไม่ต้องแล้วนะคะเราก็มาเป็นจิตอาสาทำงานฟรีอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ เออมันการเอาออกอีกอันนึงก็คือเอาออกในเรื่องของการที่จะเอาจาก คนรอบข้างนะคะจาก คนที่เรารักนะคะตัวนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันมันร้อยรัดเรามากนะคะเรารู้สึกว่ามันเป็นภาระของเรามากแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่นะคะมันเรามีความรู้สึกว่า พอเราเอาออกไปตรงนี้มันมันอิสระมากขึ้นเรามีความรู้สึกว่า เอ่อ เรายอมให้ทุกคนนะคะเรากล้าเรามีความกล้าที่จะให้ทุกคน เป็นไปตามวิบากดีร้ายของแต่ละชีวิตได้นะคะ มันมันเป็นตรงนี้แหละมันมีความรู้สึกว่าเออ พอเรามาถึงตรงนี้ ความความอิสระมัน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 เบาในในลักษณะที่ออนรู้ความรู้สึกว่า เออทำไมเราคิดไม่ได้นะแต่ก่อนนะเราคิดไม่ได้แต่การที่เราได้มาเจอหมู่มิตรดีเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นตรงนี้นะคะว่า เออแต่ก่อนเออที่เราจะไปเอาเราคิดว่าเราจะเอาคือทำให้มันดีกับเขานั่นแหละคือเราจะให้สิ่งดีๆแต่ว่า มันมันมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นกุศลอกุศลของเขาและและเราในตอนนั้นนะคะแต่เราจะไปดัดแปลงไปชี้ทางอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ตอนนี้เรามาเห็นชีวิตที่ว่า เออเรามีหน้าที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพื่อให้โลกและเราได้อาศัย อันนี้แหละค่ะมันก็คือสิ่งที่ที่ควรได้ควรเป็น นะคะมันไม่มีแล้วว่าจะต้องไป ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันมันรู้สึกปลื้มใจทีนี้ในเรื่องของความมักน้อยความอะไรเนี่ยนะคะออนก็ลดลดลงมาเรื่อยๆออนก็แอบไปขอเขียนเขียนไปเหมือนกันนะคะเขียนขอใช้นามสกุลอาจารย์เพราะว่าออนก็มีเป้าหมายที่จะไปจนเหมือนกับอาจารย์ <laughs> ก็ได้เขียนลงไปแต่ว่าเอาเป็นเป็นข้อสี่นะคะเป็นข้อสี่ก็คือ เอ่อก็อยากจะใช้ในเรื่องของนามธรรมเลยนะคะก็ว่าใช้ในในทางนามเพราะว่าเราก็ไม่ได้เปลี่ยนในทางทะเบียนเพราะว่าการจะมาทำเอกสารมันก็จะยุ่งยากใช่ไหมคะออนก็เลยขอใช้ลงชื่อที่ว่าขอแจ้งความประสงค์ที่จะใช้นามสกุลกล้าจนกับอาจารย์เหมือนกันค่ะ <laughs> ก็เลยได้ลงชื่อไปด้วยเหมือนกันนะคะกับ พี่น้องที่ตอนที่บอกว่าเออมีใครบ้างที่จะลงไปเพราะว่า ออนออนคิดว่านี่คือครอบครัวของออนนะคะ <laughs> ครอบครัวพุทธะครอบครัวกล้าจนนะคะก็พยายามที่จะจนลงไปให้มากที่สุดเท่าที่จะจนได้นะคะ <laughs> อันนี้ก็คือตอนนี้ก็คือ นี่คือเป้าหมายชีวิตที่เหลืออยู่นะคะก็คือ จะมาทำกับพี่น้องนี่แหละเสียสละทำงานฟรีไม่มีอะไรเพื่อตนเองแล้วตอนนี้ก็คือสิ่งที่เพื่อตนเองก็คือเอากิเลสออกให้หมดนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ออนมีเป้าหมายนะคะค่ะก็อันนี้เป็นสภาวะที่มันเกิดขึ้นได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะแม่แม่ก็บอกว่าเออ ลูกนะเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะท่านก็พูดอย่างนี้นะท่านบอกว่าทำไมมีอะไรมีความรู้อะไรเยอะแยะคล้ายๆกับว่าท่านแปลกใจว่าทำไมเรารู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะออนบอกว่า ออนน่ะไม่ได้รู้คนเดียวนะออนมีมีหมู่มิตรดี คนนั้นก็มาแชร์ความรู้อันนี้คนนี้ก็มาแชร์ความรู้อันนั้นมันทำมันเลยทำให้ออนเหมือนกับว่าออนรู้เยอะแต่จริงๆแล้วมันเพราะว่าออนมีคนที่มีความรู้มี มีเอ่อมีพี่น้องค่ะที่ อย่างพี่น้องมาแชร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยซึ่ง เราไม่ต้องไปเรียนเราก็สามารถที่จะรู้ได้เพราะว่าท่านได้ไปเรียนมาท่านได้ไปประสบมาแล้วท่านก็เอามาแชร์ใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้ออนเหมือนกับว่าออนรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่พ่อกับแม่ท่านก็มีความรู้สึกว่าเออ คือท่านอยากฟังเราเวลาเราพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาเราไป คุยกับท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านบอกว่าเหมือนได้ฟังเทศอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เออก็ดีนะถ้าท่านฟังรู้เรื่องออนก็รู้สึกอนุโมทนาด้วยนะคะก็นั่นนั่นแหละค่ะก็คือ มีแต่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะออนก็เลยอยากจะมายืนยันนะกับพี่น้องว่าถ้าใครได้แล้วไม่มีใครอยากจะถอยหลังหรอกค่ะเพราะว่านี่คือทางเดียวที่จะเดินไปสู่ หนทางที่จะพาเราพ้นทุกข์นะคะออนก็จะเดินรอยตามอาจารย์ออนก็จะภาคเพียรไปก็อยากจะขอบคุณพี่น้องหมู่มิตรดีทุกๆท่านนะคะที่มีโอกาสให้ออนได้ร่วมบำเพ็ญมา ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะออน ออนวิภากล้าในธรรมกล้าจนนะคะโอ้โหชื่อ กล้าทั้งหน้าทั้งนามสกุลทั้งชื่อทั้งนามสกุลนะคะกล้าในธรรมกล้าจนค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่พี่น้องเรามาแบ่งปันในปีใหม่นี้นะคะปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยเราได้ฟังมาหลายท่านแล้ว ทุกท่านนะเป็นชีวิตที่ดีทั้งนั้นเลยค่ะแล้วเราก็จะได้ได้รับฟังเรื่องราวเหล่านี้ต่อๆไปนะคะจากการที่เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่จะ ขยายเป็นครอบครัวขยายขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ส่วนใหญ่เขาจะเป็นครอบครัวเดี่ยวกันใช่ไหมเริ่มจากครอบครัวขนาดเล็กลงแต่ว่าของเรานี่จะไม่ใช่นะคะเป็นครอบครัวที่กว้างใหญ่ไพศาลมากยิ่งขึ้นเราใช้คำว่า หลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกอ่ะพูดถึงโลก ขณะเดียวกันอาจารย์หมอเขียวก็จะพูดถึงจิตอาสาแพทย์วิถีพุทธเพื่อมวลมนุษยชาตินะคะพวกเราก็ นอกจากที่เราจะเป็นจิตอาสาที่มีอยู่ทั่วโลกแล้วเนี่ยเรายังเป็นผู้ที่จะไปเหนี่ยวนำมนุษยชาติด้วยค่ะเรื่องที่เราคุยกันณตอนนี้นะเป็นเรื่องของการ การที่จะทำสิ่งที่ดีงามซึ่งเป็น กถาวัตถุสิบเป็นเรื่องที่ควรคุยกันเป็นเรื่องที่เนื้อหาที่เราได้คุยกันนะคะ
กับพ่อ
ดังนั้นจึงไม่ได้ชมกันว่าตัดผมแล้วสวยนะคะ แต่เราจะบอกกันว่าตัดผมตัดผมนี่คือได้ ได้ ทำให้เกิดความสบายเรียบง่ายขึ้นแล้วเราก็จะสบายขึ้นใช้ทรัพยากรน้อยลงก็คือพูดถึงเรื่องของการกล้าจนใจพอกินน้อยใช้น้อยอย่างนี้นะคะเราก็จะคุยกันเป็นมิติอีกมิติหนึ่งแต่ว่าเป็นเรื่องเรื่องเดียวกันนั่นแหละเรื่องนั้นแหละแต่ว่ามิติมุมมองของเราก็จะเปลี่ยนไปนี่อย่างวันนี้ กล้าในธรรมก็จะมาคุยเรื่องของความที่กล้าจนลงไปแล้วก็ชีวิตที่เปลี่ยนไปที่มีใจพอกับการที่ไม่มีงานทำและไม่มีงานที่ใช้ลาภแลกลาภแล้วแต่ว่าไม่ตกงานหรอกนะคะหลังจากที่ไม่ได้ทำงานลาภแลกลาภคิวงานก็ไม่ว่างใช่ไหมออนวันวันก็ไม่ได้ว่างใช่ไหมคะ
ค่ะขอบคุณ มูมิตรดีนะคะที่ยังมีงานให้ออนได้ทำอยู่ ค่ะคือพอครูรู้นิดหน่อยพูดถึงตรงที่เรื่องที่ว่าครอบครัวขยายเนี่ยค่ะครอบครัวที่เป็นครอบครัวพุทธะที่มันขยายออนก็นึกถึงว่าเออในระบบทุนนิยมเขาจะทำครอบครัวให้เล็กลงนะคะ
ค่ะ
ออนสังเกตดูสิทางประเทศที่เขาเจริญเนี่ยเขาจะให้เป็นครอบครัวที่เล็กลงเพราะอะไร เพราะการที่แต่ละครอบครัวย้ายออกไปเนี่ยนะคะมันจะมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ ค่าใช้จ่าย อย่างการเป็นอยู่เป็นเอ่ออยู่กินถ้าเราอยู่แบบสาธารณโภคีเราก็ทำที่เตาเดียวครัวเดียวใช่ไหมคะแล้วก็แบ่งกัน แบ่งลาบกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมันเป็น unity มันเป็นความเอ่อเป็นปึกแผ่น มั่นคงใช่ไหมแล้วมันก็เปลืองน้อยถ้าเราทำกับข้าวหม้อมันก็เปลืองน้อยกว่าไปทำไฟหม้อไข่หม้อมันใช่ไหมคะเนี่ยค่ะมันสิ้นเปลืองทรัพยากรธรรมชาติออนเห็นเลยนะคะว่าเออที่นี่เขาจะอย่างลูกสิบแปดปีต้องออกจากบ้านนะไปแสดงความเป็น independent ของยูนะว่ายูทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วนั่นแหละแล้วทีนี้ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ ลดน้อยลงนะคะ แต่ละคนเหมือนกับแข่งกันแข่งขันกันใครจะเจริญกว่ากันโน่นนี่นะก็คือแข่งในเรื่องของกิเลสทั้งนั้นแหละแต่ถ้าเรารู้เนี่ยนะคะแต่นั่นเขาเขาถือเป็นเรื่องของเอามาวัดความสำเร็จใช่ไหมคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ออนเห็นนะคะแต่ถ้าคนถ้าพูดไปถึงคนยุคเก่าๆถ้าคนที่เขาเริ่มมีอายุหน่อยนะคะ ชีวิตเขาไม่ได้เป็นชีวิตแบบนั้นชีวิตเขาจะเป็นชีวิตเหมือนกับบ้านเราสมัยก่อนเหมือนกันที่เป็นครอบครัวใหญ่อยู่ด้วยกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเป็นชีวิตที่เขาจะเขาพูดถึงเขาก็จะพูดถึงมันมีความอบอุ่นนะออนก็เห็นว่าคนที่มีมีเงินคือที่นี่นะครับ คนที่เป็นเจ้าของฟาร์มเนี่ยหรือเป็นเศรษฐีหรืออะไรเป็นเหมือนกับว่าเหมือนเขามีมีเยอะนะคะแต่คนที่เป็นควบคุมค่าสินค้าของเขานะคะก็คือพวกนายทุนพวก ห้างสรรพสินค้าพวกโรงงานต่างๆนะคะคือคือออนเห็นเขาแล้วเขามีความทุกข์นะคะออนเห็น farmer ที่นี่เนี่ยเขาฆ่าตัวตายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางทีผลิตผลของเขาเนี่ยมันไม่มีตลาดอะไรเงี้ยแล้วอาหารออนเคยเก็บผลไม้ค่ะออนเคยรับจ้างเก็บผลไม้ คือ ของมันก็เป็นดีๆอย่างเงี้ยแหละแต่มันไม่ได้มาตรฐานในขนาดที่ทางห้างต้องการหรืออะไรต้องการอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ทิ้งนะคะ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเออในมุมหนึ่งของโลกเนาะขาดแคลนอีกมุมหนึ่งนี่ทิ้งเหมือนไม่มีค่านะคะออนเห็นสิ่งเหล่านี้ค่ะแล้วออนเห็นคนที่เป็นเจ้าของฟาร์มนะคะแล้วท่านประหยัดมากเลยนะขนาดเสื้อสามีเนี่ยที่มันปะชุนไม่ได้แล้วท่านจะเอามาตัดไว้เป็นเศษผ้าสำหรับเช็ดถูบ้านคือท่านบอกมีมูลค่าเป็นเหมือนหลายหลายร้อยล้านใน asset ของท่านนะแต่ว่าไม่ใช่ของท่านนะคะคือมันคือมันมันเป็นของนายทุน <laughs> ท่านเหมือนกับนั่นแหละมันเหมือนแต่อยู่ในนามแต่มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนจริงๆแล้วก็คือต้องมา มักน้อยสันโดษใจพอพระพุทธ อาจารย์ไม่ใช่ คือที่อาจารย์พาเราทำนี่แหละค่ะแล้วก็อย่างที่พ่อหลวงที่บอกว่า ถ้ามันพัฒนาไปอย่างมากแล้วมันจะถอยหลังอย่างน่ากลัวนี่ค่ะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นทางทางตะวันตกตอนนี้ค่ะที่ว่ามันมันเจริญทางวัตถุแต่ด้านจิตวิญญาณมันต่ำเนี่ยนะคะมันก็เลยว่าถอยหลังและถอยหลังอย่างน่ากลัวอันเนี้ยนะอันมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้พี่น้องของเราได้รับรู้นะคะในในเมืองไทยของเราโอ้เมืองไทยของเราเป็นเมืองที่เมืองทองจริงๆนะคะเมืองที่มีคุณค่าปลูกทุกอย่างก็ได้อะไรปลูกก็ได้อยู่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีทั้งอาหารสมุนไพรแล้วก็ยังทำได้ง่ายอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เขาไม่มีภาษีที่มันหนักมากเหมือนที่นี่นะคะ เมืองไทยเรานะถ้าเราทำคือมันพออยู่พอกินนะใช่ไหมคะทำอยู่ทำกินมันไม่มีภาษีเยอะเหมือนที่นี่ที่นี่นี่ภาษีเยอะมากเลยนะคะภาษีอย่างคือว่าที่อย่างที่ของเรานี่แต่ละปีแต่ละปีก็ต้องเสียค่าภาษีปีละหลายๆหมื่นหลายๆแสนอะไรอย่างเงี้ยทั้งๆที่ไม่ได้เป็นปี ที่ที่จะทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แหละค่ะออนก็อยากให้พี่น้องได้ได้ตระหนักว่าโอ้เรามีที่มีทางที่จะปลูกอะไรก็ได้ที่บ้านเราอยากให้เห็นคุณค่านะคะ ค่ะออนขอแชร์ประมาณนี้นะคะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะออน พี่รู้สึกถึงความ ดีงามของ คือเรา จริงๆใจเราเนี่ยก็รู้ว่าประเทศไทยดีอยู่แล้วแหละนะคะแบบมีความดีที่ หลายๆเรื่องก็คือเราเราได้เห็นนะคะ ตอนที่ไปอเมริกานี่เห็นชัดสุดเลยเพราะว่าได้เห็นในเชิงเปรียบเทียบ
อืม
เปรียบเทียบว่า ที่เราไปทำค่ายมีทั้งไปที่พื้นที่ที่เป็นเหมือนทะเลทรายอะค่ะที่มันแห้งมากประเภทว่าต้นไม้ต้นไม้อยู่อยู่ก็ไฟไหม้ขึ้น
อืม
เพราะว่ามันร้อนมากแล้วก็ไฟไหม้ไฟมันก็จะไหม้ป่านะมันก็จะไม่มีไม่มีน้ำเลยแล้วทีนี้พอดูพอดูไปที่ท้องฟ้าจะไม่เห็นสีขาวเลย
อืม อืม
สีขาวนี่มันคือเมฆนะคะ แต่ที่นั่นไม่มีเมฆเลยอะน้ำขึ้นมันก็ละหายไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วไปทำค่ายตรงนี้ที่ แอล เอ นะคะจำได้โอ้ซาบซึ้งมากเลยกับ กับความรู้สึกประทับใจว่าชีวิตที่เราได้เกิดในเมืองไทยอ่ะเราได้เกิดในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มี
อืม
มีทรัพยากร ที่จะทำให้ชีวิตอยู่ได้อย่างดีนี่คืออาจารย์หมอเขียวก็จะพูดว่ากุศลของคนเราเนี่ยนะคะการจะได้ไปเกิดที่ไหนน่ะ มันไม่ใช่ว่าจะ ไปเกิดที่ไหนก็ได้เลือกได้นะตรงสิ่งที่เราเกิดมาจุดที่เราเกิดมาคือกุศลของเราได้เกิดในที่นั้นๆนะคะ คนไทยเนี่ยมีกุศล
อืม
ดีมานะคะเราได้วิบากดีมาทำให้ได้มาเกิดในเมืองไทยขณะที่ บางบางคนท่านต้องไปเกิดในขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ท่านต้องไปเกิดในที่อากาศเย็นไม่สามารถหาพืชผักกินได้อย่างนี้หรือบางท่านไปเกิดที่ทะเลทรายอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะเราก็เราก็ได้ไปเห็นแล้วก็บางท่านก็จะอยู่ในที่ที่มีอากาศเย็นมีหิมะอยู่สักครึ่งปีอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งพืชที่เขาจะเจริญต่อเนื่องเป็นพืชยืนต้นมันก็เกิดไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่ามันจะมีช่วงที่หกเดือนที่เขาจะไม่ผ่านเนี่ยนะคะเราได้เห็นพี่น้องเราต้อง มีเนอร์เซอรี่มี ห้องที่จะให้ความอบอุ่นกับพืชเวลาที่ หิมะมาหรือ ฤดูหนาวที่จะต้องได้ให้อยู่ในที่ที่ต้องให้ฮีเตอร์อย่างเงี้ยซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายในเรื่องความอบอุ่นที่จะให้กับพืชแต่เราเห็นว่าบางที พี่น้องเราอาจจะที่อยู่ในเมืองไทยไม่ได้ไม่ได้ใช้ประโยชน์นี้เต็มที่อย่างนี้เราก็จะรู้สึกรู้สึกถึงสิ่งนั้นนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างย่านางเราเห็นพี่ตัว
อืม
ประคบประหงมย่านางพาเขาเข้าไปอยู่ในบ้านหาที่อยู่ให้เขาในช่วงที่อากาศเย็นมากๆนะคะขณะที่อีสานเราเนี่ยนะคะไม่รู้ที่อื่นเป็นยังไงนะคะแต่หมายถึงเราได้เห็นพี่น้องอยู่ในอ่าอยู่ในชนบทหรือว่าอยู่ในครอบครัวภาคอีสานเนี่ยค่ะอ่าต้นยะนางอยู่หน้าบ้านท่าน เยอะมากเลยค่ะ
อืม
ท่านไม่ได้ใส่ใจเขาเท่าไหร่หรอกนะคะแต่เขาก็เกิดมาให้ท่านได้กินนานๆครั้งท่านถึงจะไปเอามาทำกับข้าวที่จะเป็นพวกอ่ะมีหน่อไม้แล้วก็มาใช้ยะนางแต่ว่าเนี่ยเขาเกิดของเขาขึ้นมาเองอุดมสมบูรณ์นะคะเราได้เห็นสิ่งนี้เราก็รู้สึกว่าเป็นกุศลนะเป็นกุศลที่ท่านได้เนี่ยแต่ท่านนำมาใช้ยังไม่ได้ค่ะท่านยังไม่ได้มีความรู้ที่จะใช้ขณะที่เราเห็นพี่น้องอยู่อีกฟากหนึ่งของโลกเนี่ยโอ้
อืม ค่ะ อืม อืม
ย่านางส่งไปจากประเทศไทยมันดำแล้วยังจะต้องใช้อยู่เลยยังเอามาใช้นะคะอ่านี่ก็คือความความแตกต่างที่เราได้เห็นค่ะ
อืม
พอออนพูดถึงก็เลยขอขอแลกเปลี่ยนยาวหน่อยนะคะเพื่อที่จะได้ คือได้ขอถ่ายทอดถ่ายทอดความรู้สึกว่าเรายินดีนะที่เราได้เกิดในเมืองไทยแล้วเราก็ยินดีกับกุศลของเราที่เราทำมาเราถึงได้รับ ได้รับได้มีชีวิตอยู่ในพื้นที่นี้นะคะ แล้วเราก็ยังได้เกิดมาในจุดที่มีสัตบุรุษอยู่ผู้ที่จะมาพาเราพ้นทุกข์เนี่ยเราได้มาอยู่ในในประเทศนี้ในจุดนี้ที่ใกล้ๆเนี่ยนะคะพี่น้องทุกคนที่อยู่ทั่วโลกตอนนี้จริงๆก็คือเราได้เกิดที่เมืองไทยเหมือนกัน
ค่ะ อืม
เพียงแค่วิบากเราก็จะกระเซ็นกระสายไปอยู่ใน ที่ต่างๆของโลกแต่ว่าเชื้อที่มีอยู่ก็ทำให้เราอยู่ได้อย่างผาสุกได้นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ยังอาจารย์หมอเขียวก็ว่าให้แนวคิดในมุมของการที่เราจะได้ไปเผื่อแผ่ให้พี่น้องที่อยู่ในจุดที่เราอยู่นั่นแหละถือว่าเราไปช่วยคนในพื้นที่นั้นๆนะคะโดยที่ภูมิเรามีจากประเทศของเราจาก พื้นที่ของเราเนี่ยสัตบุรุษที่ ได้อยู่ในพื้นที่นี้นะคะส่งเราไปนะ <laughs> ส่งเราไปไปเผยแพร่ความรู้กับพี่น้องทั่วโลกค่ะ ค่ะ อนุโมทนาออนค่ะ
ค่ะสาธุ
ลำดับต่อไปเป็น พี่น้องที่ อยู่ออสเตรเลียเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้พี่ดวงพรกลับมาเมืองไทยแล้วนะคะพี่ดวงพรสะดวกไหมคะ
สวัสดีค่ะ